ตัวเลขมันจะขึ้นนะเริ่มอ่านแล้วทีนี้
โอเคเริ่ม
นะครับอันนี้จะเป็นวิธีการ ติดตั้งตัว ประกอบตัว Hotel Lock นะครับ ตัวกลอนประตู นะครับ สังเกตว่าในกล่องมันมาจะมีอะไหล่แยกมาเลยนะครับอะไหล่มันจะไม่ได้ประกอบมาให้นะครับ มันจะมีอะไหล่แต่ละตัวนะครับ แยกมานะครับ ก็คือจะเป็นชุดของมันเลย ทีนี้เราต้องมาจับว่าเอาอะไหล่มาประกอบทีละตัวนะครับ ดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธีการประกอบก็คือนะครับ ในตัวนี้จะมีตัว เปิดนะครับ ตัวสำหรับเปิดสังเกตว่ามันจะมีรูปิดมาอยู่นะครับ ให้เอาตัวรูฟ้านี้ออกก่อน นะครับ ดันออกเลยนะครับ ดึงออกเลย วางไว้ อันนี้จะเป็นสำหรับรูปิดลูกกุญแจเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ครับ ลำดับแรกเลย สังเกตว่าจะมีชุดที่เป็นชุดกุญแจ นะครับ ถ้าโดยคนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะมาด้วยกันนะครับ มาคู่กันเลย มันจะมันจะอยู่ในลูกกุญแจอยู่แล้ว ถอดดึงลูกกุญแจออกนะครับ จากตัวนี้แล้วก็อ่ะนะครับ แล้วก็วิธีการมาประกอบก็คือในชุดของมัน นะครับ อ่ะจะมีตัวนี้มาน็อตสองตัว นะครับสองขาแบบนี้ เห็นไหม ครับ ก็อ่ามาหมุนเข้าตรงรูที่มีรูใหญ่ๆฝั่งนี้หงายขึ้นมาอย่างนี้จะมีรูลูกศรชี้ลงนะครับ ก็อ่าล็อกเข้าไป สองตัว ดิ้นดิ้น เกี่ยวไม่ค่อยดีแล้วก็ โอเค โอเคครับ หมุนเข้าไปสองตัว นี่จะเป็นตัวสำหรับใส่ชุดกุญแจ นะครับ ใช้กุญแจเปิดปิดนะวิธีการใส่ก็ทีนี้ก็เอาชุดกุญแจมาสองตัวนะครับ นะครับ จะมีลูกศรหัวส้นหัวลงนะครับ ให้ชุดสีดำที่เป็นหงายขึ้นเนี่ยไอมีมันจะมีล็อตน็อตน็อตล็อกสองตัวอยู่แล้วนะครับ ให้เสียบเข้าไป ให้ตัวนี้ตรงกับน็อตล็อก นะครับ มันจะมีรู น็อตอยู่แล้ว ตรงกันอยู่แล้วนะครับ ในนี้ก็น็อตสองตัวนี้นะครับ มาล็อกไว้ นะครับ